สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ คลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดู บ่อพักน้ำโรงน้ำแข็งกรเดชกันสักหน่อยครับ พามาดูKOELCO SK140 LC-11 รถใหม่แกะกล่องคุณผู้ชมเลี่ยมปิ๊งปิ๊งเลย เอามาเสริมทัพนะครับ เอามาลงงานหรือว่าเอามาเสริมทัพ กับทีมงานเด็กวัดหรือว่าทีมงานเอกอีสาน โอ้นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ ทีมงานนี้ตอนนี้ เอาแมคโครมาลงหน้างานนี่6คันแล้วนะ อีก3คันนี่เป็น Mark X นะครับ Mark X 3คันแล้วก็มี รุ่น 11 อีก3นะครับ รุ่น 8 3คัน รุ่น 11 3คันเลย เป็น 6 คันนะครับ งานนี้ แบบนี้ถึงจะเสร็จ ทันท่วงทีครับ นี่ครับ240โรบอคอปครับ 6HK1 โอ้โหแรงเกินตัวคุณผู้ชม ตัวเล็กๆแต่แรงนะครับนะ เดี๋ยวแพลนกล้องให้ดูหน่อยในระหว่างที่รอดัม นี่ก็คือบ่อนะครับ ตอนนี้เขาขุดมาได้ประมาณสัก 50% ได้แล้วแหละนู่นอีกคันหนึ่งครับ140รุ่น 11 นี่ก็140รุ่น 11 เหมือนกันนะครับ คันนี้เองก็จะเป็น คันที่ตอนตัก ปั้นคันนะครับ เอแมคโคร ปึ๊บ ก็ช่วงนี้เองก็ ฝนกำลังทิ้งช่วงครับ ทีมงานมีเวลา ในการเร่งงานนะครับ ความลึกทั้งหมดก็ 12 เมตรนะครับ พื้นที่ในการขุดก็น่าจะประมาณ 9 ไร่ได้อยู่คุณผู้ชม 9 ไร่นะครับ 9 ถึง 10 ไร่นะ ประมาณนั้นแหละ ประเด็นก็คือมันลึกนี่แหละครับ ถ้ากด4 เมตรนี่ก็เสร็จไปนานแล้วล่ะ ถ้าขุดสัก10 ไร่ลึก4 เมตรนี่ก็ ไม่นานนะครับแต่นี่มันคูณ3ไปเลยนะครับลึก12 เมตร ก็เท่ากับมันขุดบ่อประมาณเกือบ30 ไร่เลยนะครับ โอ้นิ่มดีครับรถใหม่ครับไม่มีเสียงอะไรดังเลย เสียงรถดำดังแรงกว่าอ้าวเรียบร้อยครับ โอ้โห โอ้ พักเที่ยงคุณผู้ชม พักเที่ยงพักเที่ยงครับ นี่ครับจอด <laughs> นี่คือท่าจอดเขาครับเดี๋ยวถ่ายให้ชมทุกคันคุณผู้ชม เดี๋ยวจัดให้ชมทุกคันเลยในนี้ มาลุยกันต่อในช่วงบ่ายคุณผู้ชมแม่ช่วงบ่ายนี้เริ่มมืดครึ้มแล้วนะ ทีมงานพักเที่ยงไปเมื่อตะกี้นะครับ โอ้ นี่ครับ3ตักแล้วครับ ชั้นนี้ก็ยังเป็นชั้นดินผสมทรายอยู่นะครับดินกึ่งกึ่งทราย 50-50 อยู่นะครับ แต่ว่าชั้นข้างล่างลงไปจากนี้ก็ทรายจ๋าๆเลยนะครับ แต่ว่าดินก็สามารถถมที่ได้นะครับดินพวกนี้ ถมที่แน่นปึ๊กเลยนะ ของใหม่นะ นิ่มดีจริงๆ <laughs> โอ้ ก็เรียกได้ว่าเป็นน้องใหม่เข้าประจำบ่อนะครับ น้องใหม่เข้าประจำบ่อหรือว่าเข้าประจำหน้างาน ทีมงานนี้อย่างที่บอกไปครับเน้นแต่14 ตันนะครับ 14-15 ตัน ใช้โกเบหมดเลยนะครับ140เน้นไซส์กลางคุณผู้ชมเน้นไซส์กลาง แล้วก็ส่วนมากก็เป็นงานชลประทานด้วยนะครับทีมงานนี้เล่นเขาบอกว่ามันกู้ง่ายด้วยนะครับรถ140เวลาติดหล่มเนี่ย กำลังสูงนะกำลังดี ช่วงล่างใหญ่ติดยาก แต่ถ้าติดแล้วก็ยังขึ้นง่ายกว่า200นะครับ สมมติว่าถ้า104ติดเอา200มาดึงนี่ขึ้นนะครับ คันเดียวก็ดึงกันขึ้นอยู่นะ แต่ถ้า200ติดนี้เอา202คันนะครับมันดึงถึงจะขึ้นเลย รุ่นเดียวกันทั้ง3คันเลยครับ คันนี้จะเป็นน้องใหม่ล่าสุด ไป โอ้ใจขาดก่อนครับแม่ทางมันเริ่มบวมนะครับ โอ้ อ๋อ โอ้สีอย่างสด อย่างรอเลยครับโรบอคอปสีนี้นะ เขียวสะท้อนแสง ละแนงบางไป เหล็กบางไป เพิ่งย้ายมาขุดได้ 3-4 วันนะครับคันนี้ แต่ว่าขุดกันเต็มระบบเลยนะครับ ขุดกันอย่างนี้แหละทั้งวันเลย ไม่ได้พักครับ เดี๋ยวดินทรายดีบุ้งกีบางไว้นะครับ คนขับนี่ก็ ค่อนข้างจะมีฝีมือนะครับนุ่มนวลดีมากเลยในการ control นี่ มาดูเขาออกตัวนะครับเอายัง โอ้ M7040 ครับรับหน้าที่คอยเคลียร์ทาง ไปไหมมาดูพลัง 6HK1 ครับ240แรงม้า โอ้ remap มาน่าจะ300ตัวนะครับ ชิวๆเลยนะครับน่าจะเกียร์2ด้วยนะครับโอ้ ความได้เปรียบ ขึ้นลำไม่รอครับน้องใหม่ เอามาโดนอีกดัมครับกับเจ้าร็อกล้อขาวโดราเอมอนครับตัวนี้ก็195ล็อกยังรอครับไม่มีวันตาย ถึงจะเป็นรุ่นเก่าแต่ว่าก็เก๋ากึกนะครับเครื่องเขาก็แรงด้วยนะครับ 6BG1 นี่ไม่ธรรมดานะครับ 6,500 ซีซีนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ซีซีเขาเยอะนะ แรงม้าก็อาจจะไม่ข้าม200ก็จริงแต่ว่าปัจจุบันนี้น่าจะข้ามกันหมดแล้วนะครับ เพราะว่ามีการแต่งโบโมปั๊มกันหมดแล้วนะครับ ขายปั๊มขายอะไรก็นู่นแหละครับ แรงม้าก็อาจจะไปถึง24 25นู่นแหละครับ แล้วแต่คันนะอันนี้พูดถึงว่า คันที่ยังเครื่องแน่นๆนะครับ ควันยังดำเครื่องยังแน่นนะครับนะอันนี้ พูดถึงว่าแรงบิดเข้ามหาศาลอ่ะไอตัว 6BG1 เนี่ย แรงบิดเยอะเกียร์ก็ลูกใหญ่ด้วยนะครับล็อก6เกียร์นี่ลูกใหญ่ แม่แดดเพิ่งจะมาออกนะนี่คุณผู้ชมโอ้ โห เกือบล้มเกือบล้ม <laughs> มาดูพลัง195ครับ โอ้ มีแต่จะขุดลง <laughs> โอเคคุณผู้ชมครับจัดให้ชม 12-13 นาทีอยู่ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่ก็แล้วกันครับลาละครับ